มะละกอต้นตัวผู้ไม่ต้องตัดทิ้งอีกต่อไปถ้าใช้วิธีนี้
มะละกอตัวผู้นะครับ เขาจะไม่มีผลนะครับ ก็จะมีดอกแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นต้นกล้านะครับ เดี๋ยวเราจะขุดต้นกล้าอย่างนี้ครับ ไปทำให้เขาติดดอกออกผลได้นะครับ หลังจากที่เราขุดต้นมะละกอต้นเมื่อกี้มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เป็นต้นตัวผู้นะครับ แล้วก็ เมื่อก่อนผมจะเพาะอยู่ในแก้วกาแฟนะครับ ก็การตัดแต่งรากนะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เราไปเจอก้ามะละกอป่าหรือมะละกอที่ออกเรี่ยราดทั่วไป เราก็สามารถเอามาทำวิธีการนี้ได้นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นให้เตรียมดินนะครับ ดินอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่มีปุ๋ยนะครับ ตัวนี้เป็นดินทั่วไปที่ใช้ปลูกต้นไม้นะครับ ตัวนี้ผมหมักไว้แล้วนะครับ ก็มีความชื้นอยู่บ้างแต่ไม่มากนะครับ ก็ทำการรดน้ำนะครับ เพื่อให้มีความชื้นอยู่ ไม่ต้องให้แฉะนะครับ เพื่อเหมือนเราจะทำตุ้มตุ้มตอนนะครับ ถ้าใครไม่มีดินพวกนี้ก็สามารถใช้ขุยมะพร้าวได้นะครับ มูลไส้เดือนได้นะครับ หรือว่าจะใช้ดินทั่วไปก็ได้นะครับทำการใส่ต้นพันธุ์เข้าไปเลย อัดดินให้แน่นนะครับ เราจะไม่ได้รดน้ำเขาแล้วนะครับ จนกว่า เขาจะออกรากเองนะครับ จนกว่าดินข้างในจะแห้งนะครับ จากนั้นให้หาเชือกหรือฟางอะไรก็ได้นะครับ มามัด ตรงนี้ผมมีเชือก เก่าอยู่แล้วนะครับ ก็ทำการมัดเลย มัดถุงไม่ให้มีอากาศเข้าได้นะครับ มัดไปเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จากยอด ตัวผู้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นต้นกระเทยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นกระเทยเหมือนกันนะครับ แต่พอดีเขาลูกเขาดกเกินแล้วก็ล้มนะครับ แต่ยังไม่ตายนะครับ ก็มียอดเน่าไปแต่ก็ต้นใหม่งอกขึ้นมานะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็เอา ต้นพันธุ์ที่เราจะ มาเสียบ ทาบก่อนนะครับ ว่าขนาดเขาประมาณไหน ให้ได้ขนาดไล่ๆกันนะครับ จากนั้นนะครับ ตัดใบเขาออกนะครับ ทำการเคลียร์ต้นก่อนนะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการทาบนะครับ เห็นไหมครับว่าต้นเขาจะขนาดพอๆกันนะครับ เดี๋ยวเราตัด ส่วนเหลือส่วนเกินทิ้งทิ้งไปก่อนนะครับ นี่เลย เลือกใช้มีดคมๆหน่อยนะครับ ผมจะเป็นใช้เป็นคัตเตอร์ใหม่เลย ทำการหาตำแหน่งนะครับ คือ เฉือนพวกนี้ทิ้งก่อนนะครับ เราจะเสียบเขาประมาณนี้นะครับ ทำการเฉือนให้เป็นรูปลิ่มแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัว กิ่งตอนกิ่งพันธุ์ก็ ทำให้พอดีกับแผลที่เราเฉือนไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ให้แผลให้สนิทกันนะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับให้แผลเขาสนิทกันนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับจากนั้นใช้เทป รัด ให้แน่นนะครับ เทปพันกิ่งนะครับรัดให้แน่นเลย อย่าให้มีช่องว่างได้นะครับ กันน้ำเข้าได้ด้วยนะครับ นี่เลย พันให้แน่นนะครับอย่าให้มีอากาศเข้านะครับแล้วก็ไม่ให้น้ำเข้าด้วย จากนั้นผมจะใช้เทปกาวรัดอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้ความแน่นของเขานะครับแน่นเข้าไปอีกนะครับ ยิ่งกิ่งเขาแน่นเท่าไหร่เขาจะยิ่งติดได้เร็วนะครับติดได้ไวขึ้น พอกิ่งเขาติดแล้วเราค่อยตัดกิ่งเดิมออกนะครับก็นำ ต้นตอนนี้ไปปลูกต่อได้ เราก็จะได้กิ่งพันธุ์ดี โดยใช้ต้นตอของต้นตัวผู้ ถ้าใครชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่เลยครับหลังจากที่เราคาบกิ่งเสร็จนะครับ ก็ต้นพันธุ์ก็จะเอาทับไว้ประมาณนี้ครับเราจะไม่ได้รดน้ำเขาแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารดน้ำเขาเขาจะติดช้านะครับหาอะไรมาบังแดดนะครับใช้ใบพวกนี้แหละครับใบไม้ มาบังแดดดินไว้นะครับเดี๋ยวดินจะแห้งไปซะก่อน นี่เลย เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะติดหรือเปล่า ถ้าใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปดูผลลัพธ์ด้วยกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบอส kasetInterChiangMai